วันนี้นะคะก็จะมาลองลมของตัว 12 นิ้วให้ดูนะคะ เพราะว่ามีคนถามกันมามากนะคะ ว่าระหว่าง 8 นิ้ว 10 นิ้ว แล้วก็ 12 นิ้วเนี่ยลมเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะคะ เราก็จะมา รีวิวให้ดูว่าระหว่างแรงลมของตัว 8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดู 12 นิ้วก่อนนะคะ ว่าแรงลมเป็นยังไง นี่นะคะ ลมก็จะ ลมที่ได้เนี่ยนะคะ มันจะออกให้พื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างนะคะ ก็คือว่าในกรณีที่เราอะค่ะ อยากจะให้มัน ดูดใช้พื้นที่ที่เยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ควรจะใช้ 12 นิ้ว เพราะว่าปล่องเนี่ย 12 นิ้วเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างทำให้เวลาเราดูดเนี่ยมันจะใช้พื้นที่ในการดูดเนี่ยค่อนข้างเยอะได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยค่ะอยากจะมีพื้นที่ที่กว้างแล้วต้องการจะ ดูดระบายได้ดีอะค่ะก็ควรจะใช้ 12 นิ้วนะคะ ส่วนทีนี้เราจะมาดูของตัว 10 นิ้วต่อนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็น 10 นิ้วนะคะ ก็คือว่าใบพัดเนี่ย 10 นิ้ว แล้วก็ปล่อง 10 นิ้วนะคะ ก็จะมาลองลมให้ดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ลมเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะต่างกันตรงที่พื้นที่ที่เราจะต้องการจะใช้อะค่ะ ถ้าพื้นที่ที่กว้างที่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ กว้างพื้นที่ใหญ่เราต้องการระบายลมได้ดีเนี่ยเราก็จะควรจะใช้ปล่องใหญ่ก็คือ 12 นิ้ว ถัดมาเนี่ยก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยก็จะเล็กลงมาหน่อยหรือว่าแบบ ใช้ 10 นิ้วก็พออะไรเงี้ยอยู่ที่การติดตั้งด้วยนะคะ ว่าพื้นที่ที่เราจะใช้เนี่ยมันพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่า ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะดูดได้ดีอยู่แล้ว ระบายอากาศได้ดีอยู่แล้ว ระบายลมได้ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะเลือก 8 นิ้ว 10 นิ้ว หรือ 12 นิ้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราต้องการติดตั้ง แล้วก็ตัวที่เราต้องการจะระบายเนี่ยมันจะระบายได้เยอะไหมพื้นที่ที่เราจะระบายแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะต้องเป็นถ้าเกิดพื้นที่กว้างแล้วก็ควรใช้ปล่องใหญ่หน่อย ค่ะ อันนี้ก็ 10 นิ้วแรงลมก็โอเคนะคะ ใช้ได้ ส่วนตัวนี้ก็ 8 นิ้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ขายดีอยู่ละ แล้วก็คือถ้าเกิดว่าต้องการที่คือบางคนเขาพื้นที่น้อยอะค่ะ แล้วก็ใช้ในการดูดอากาศพวกห้องครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองลมตัว 8 นิ้วให้ดูกันนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ แรงลมเนี่ยมัน จะค่อนข้างที่จะ เหมาะสม suitable เหมาะสมแบบพอดีกับตัวของตัวพัดลมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็คือการเลือกเนี่ยคือเราจะเลือกกันที่ว่า ปล่องใหญ่ไหมพื้นที่ต้องการดูด กว้างแค่ไหนระบายได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดต้องการระบายมากคือต้องการพื้นที่กว้างเนี่ยควรใช้ปล่องใหญ่ ประมาณนั้นนะคะค่ะ ก็อันนี้ก็แรงลม 8 นิ้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ